<laughs> ทุกคน พี่โจ เดินอยู่กลางถนน จูจูเลยแซวว่าเธอเคยเห็นข่าวในทีวีไทยไหม <laughs> ฝรั่งเดินกลางถนนไม่มองอะไรนะรถชนตาย <laughs> แบบนี้แหละแบบเธอนี่แหละ โอ้ยเดินมองแต่วิวค่ะทุกคนค่ะบ่แนมรถรถสิตำเอา <laughs> ทุกคนค่ะ จุจะบอกว่าอาหารญี่ปุ่นร้านนี้อร่อยมาก จุไปอยู่ไหนมา จุไม่รู้จักร้านนี้ทุกคน พี่เขาเปิดมานานแล้วค่ะ เขาเปิดมาสามปีแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาหยุดปรับปรุงร้านไปช่วงหนึ่งแล้วเขาเพิ่งกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งได้สามเดือนค่ะทุกคน คืออาหารเขาคือแบบมันเป็นอาหารที่กินแล้วมีความสุขค่ะทุกคนค่ะ มันกินแล้วอร่อย มันเป็นอาหารที่แบบมีพลังงาน พลังงานดีๆ พี่โจยังบอกเลยว่ากินอาหารร้านเขาแล้วแบบเรากินแล้วเรารู้สึกมีความสุขอะคือดีมากๆ จูให้ร้านพี่เขาเป็นร้านอันดับหนึ่งในใจจูในหัวหินเลยนะตอนเนี้ย <laughs> จริงๆ ขนาดนั้นเลยทุกคน
唔係啊，佢晒嗰隻後威。
<laughs> อืม คำใหญ่มาก สู้เขาจุ อืม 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 ไอศครีมโมจิ cookie and cream จนต้องตัก <laughs> มือใครวะ Honey, why you use hand?
Mm.
<laughs> Now you know how to eat เหรอ
Mm.
With hand
Mm.
you become you come back to be like animal.
Mm.
อาหารอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ พี่โจบอกเราใช้มือเลยเธอ <laughs> ใช้มือกินโมจิ กลับไปเป็น
Mochi professional.
<laughs> professional. ว้าว
Mm.
อร่อย
Mm.
Very good. โมจิวานิลาไอศครีม the best นะ
Mm. วานิลาสตรอเบอรี่ Mm.
โอ้
Mm.
เนี่ยอืม
Oh, huh?
Very good.
Mm.
อืม อุ๊พี่โจบอกว่าเราต้องใช้มือ <coughs> เราต้องใช้มือเหมือนสัตว์เวลากินเพราะว่าอาหารมันอร่อยมากเราคือลืมความเป็นคน อืม อืม ละลายในปาก อืม
So good.
ไอศครีมคือดีมาก ไอศครีมคือดีมาก ตัวโมจิดีมาก ซื้อเยอะอันนี้
Very good. Perfect food. I need I need bed here to sleep now.
ทุกคนคะเรากำลังจะเดินไปดู เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทะเลเรืองแสงเนาะที่หน้าหาดตอนนี้ ตอนนี้น่าจะประมาณสองสองทุ่มสองทุ่มได้แล้วอะค่ะ พอดีว่ามีครูฝึกเขาบอกว่าวันนี้ทะเลเขียวมาก ดึกๆไปดูเลย มันจะมี เอ่อ ทะเลที่มันเรืองแสงอะค่ะ ที่เขาถ่ายถ่ายกันพี่โจเอาโดรนมาด้วย เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีไหมคืนนี้ แต่ว่าพี่กบไปประมาณทุ่มหนึ่งพี่กบบอกยังไม่เจอ ตอนนี้จุเดินมาน่าจะสองทุ่มกว่า จะสามทุ่มแล้ว ลองไปเช็คดูว่าจะเจอไหม ขอให้เจอนะ เกิดมายังไม่เคยเห็นของจริงเลยอยากดู ไปดูกัน พี่โจน พี่โจ พี่โจน <laughs> พี่โจเอาโดรนมาด้วย Yeah nothing happened ทุกคนมาดูแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> พี่พี่โจอุตส่าห์เอาโดรนมาด้วย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ เออเสียใจ พี่โจเขาบอกว่าเขาเคยเห็นครั้งหนึ่งนานละ นานละเฮ้ยกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ มันไม่มีอะไรเนาะ พยายามมอง พยายามมองนะ แต่มันไม่มี เนาะอันนี้ nothing อาจจะต้องเป็นคืนวันพระจันทร์เต็มดวงไหมอะวันนี้มันไม่มีพระจันทร์ เดี๋ยวค่อยมาใหม่